วันนี้เราจะมากินน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาแซลมอนคั่วกรอบ สั่งได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา ราคาน่ารักมากๆเลยนะคะพี่ๆ ราคาไม่แพงหรอก กินกับอะไรก็อร่อย ถูกทำถูกแล้วล่ะ ที่ต้องมีน้ำพริกติดบ้าน ไอ้ที่สั่งเกือบทุกวันไม่ใช่อะไรหรอกนะ หิว ใครจะคิดว่า อีนี่มีตังสั่งแต่เซเว่น งานการไม่ทำไม่ใช่ สั่งเพื่อหิว กินเพื่ออยู่ อยู่เพื่อกิน ไม่ได้ขอใครกิน แน่ จำคอนเซปต์นี้ไว้ให้ได้นะ เดี๋ยวแกะเชือกให้นะ ขอกินข้าวก่อนนะคะ นี่ข้าวสวยนะ ปลากระป๋องอยู่ข้างล่าง ราดปลากระป๋องด้วยล่ะ กินกับไข่เจียวทอดก็อร่อยนะ อืม ลองกินดูนะ